อู้ นี่นะครับเดือดเรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดติดตามช่องกำนันบรูไนเฮฮาบ้าบอ channel และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อคุณจะได้รับชมคลิปก่อนใคร สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับกำนันบรูไนแล้วครับกำนันบรูไนครับเฮฮาบ้าบอ channel ครับวันนี้มาในช่วง เทศกาลสงกรานต์ครับวันนี้เราจะทำ
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกอืม
อ่าก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกครับวันนี้เราจะใช้เป็นผง สำเร็จรูปอันนี้สะดวกมากเลยนะครับ ตาคอสโต้ครับ ทีเด็ด สะดวกสบายครับวันนี้ก็จะมี เป็นเส้นเส้นจันทร์ เส้นจันทร์บ้านเราครับเป็นเส้นเล็ก
เส้นเล็กอืม อืม แล้วก็เส้นหมี่ไว
แล้วก็ มี
ไวไว
มีไวๆ
อืม
ครับ ก็จะมี กระดูกหมูครับ
ต้มน้ำซุป
อันนี้เดี๋ยวต้มน้ำซุปแล้วก็ทำเป็นอ่าหมูตุ๋นไปด้วยเลย
อืม
แล้วก็จะมี
อันนี้หมูหมัก
หมูหมูหมัก
หมูหมัก
หมูกระตับ
อืมตับหมู
เครื่องของเราก็จะมี อันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
อ่าเครื่องอะไรก๋วยเตี๋ยว
เครื่องก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มี
มีโป๊ยกั๊ก
โป๊ยกั๊กแล้วก็
มีน้ำตาลกรวด
น้ำตาลกรวดใบเตย
ใบเตย
แล้วก็ราก
รากรากตั้งโอ
รากตังโอกับรากอะไรผักชีหรือเปล่าหรือตังโออย่างเดียว
อ่า อ่าตั้งโอ
อ๋อรากตังโออย่างเดียวน้ำตาลกรวด
อืม ครับอืมแล้วก็มีหัวไชเท้า
อืม ก็ใส่หัวไชเท้าแล้วก็
อืม
อันนี้
สามสามเกลอ
สามเกลอโขลกเรียบร้อยแล้ว
อืม
หอมมากเลยทีเดียวก็จะมีพวก
รากรากผักชี
ผักชีต้นหอม
อืม
แล้วก็วันนี้เป็น
ถั่วงอก
ถั่วงอกครับไปเดี๋ยวเราไปทำน้ำซุปกันเลยครับไปลุย น้ำเดือดแล้วครับพอน้ำเดือดแล้วก็
ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ
ใส่เกลือครับไปหนึ่งหนึ่งช้อน
หนึ่งหนึ่งช้อนชา อืม
พูนๆครับ
แล้วก็ตามด้วยกระดูกหมูทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ก็เป็นกระดูกครับ
เรือ
ใส่ลงไปเลย อันนี้เป็น น้ำซุปด้วยแล้วก็เป็น ตุ๋นเป็นเป็นหมูตุ๋นไปเลย
ตุนด้วย
ก็จะได้ความหวานของกระดูก และความ นุ่มของอ่าเนื้อที่มันอยู่ติดกับ โครงอย่างนี้มันจะเป็นเนื้อที่อร่อย ยิ่งตุ๋นยิ่งอร่อยครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ทำไงต่อปิดฝา
ปิดฝาครับปิดฝาไว้ก่อน
รอให้
ต้มให้เดือดประมาณสักสิบห้านาที
โอเค อ่านี่แหละครับน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะช้อนฟองออกนิดหน่อย กระเทียมพริกไทยรากผักชีครับเอาครับลงเลย โอ้โหพอสามเกลือลงไปครับ กลิ่นความหอมนี่มันเตะจมูกเลย โอ้โหนี่แหละครับ ตามด้วย ราก
โอ้
ตั้งโอครับ
ใบเตย
แล้วก็ใบเตย
เครื่องตุ๋น
เครื่องตุ๋น
อืม
ใส่ไปเลยครับ
ใบกั๊ก
ก๋วยกั๊กอบเชยใส่ไป
อืม
ตามด้วยน้ำตาลกรวดครับ แล้วก็ ปิดฝาทิ้งไว้อ้อยังครับ ใส่หัวไชเท้าลงไปเลยครับ
หอมไหม
นี่แหละครับ
ปิดฝาให้เดือดหน่อย
ปิดฝา เอาละครับเดี๋ยวเรามาหมักหมูกันครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากผง ผงที่เราจะทำน้ำซุปแต่เราจะเอามาหมัก ใส่ประมาณสักสองช้อน ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วย เบกกิ้ง โซดา ใส่เพื่อจะให้มันนุ่มครับก็นิดหน่อย ครับ ก็น้ำตาลทราย หนึ่งช้อน ก็ซีอิ๊วขาวสักสองช้อน โอเค เดี๋ยวเราก็มาคลุกเคล้ากันเลย มือล้างแล้วนะครับ ซูมมาใกล้ครับกล้องครับ ผงนี่ก็จะหอมมากเลยนะครับ หอมหอม ก็หมักทิ้งไว้ หมูกับตับนี่ก็ปนกันได้เลยครับไม่เป็นไรครับ จะได้หมูหมัก อือหือหอมครับหอมหอมมาก เพื่อนๆก็ลองไปทำกันได้ครับ ไม่ยากเดี๋ยวนี้ทันสมัยมีเครื่องมีอะไรครบ ที่จริงอ่าน้ำไอ้ผงปรุงตัวนี้ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับใส่อย่างเดียวก็ก็ได้ครับแต่ว่าเราก็ มาเพิ่ม ก๋วยกั๊กอบเชยให้มันหอมยิ่งขึ้นแล้วก็ใส่รากอ่าพวก ชีสามเกลออะไรเงี้ย ใส่ไป โอเคเสร็จแล้วครับหมูหมักเรา ก็หมักทิ้งไว้ นี่เราก็จะมาทำกระเทียมเจียวนะครับ เจียวเองหอมๆเลยทีเดียว เดี๋ยวรอให้เหลืองทองได้ที่ก่อน นี่ครับกากหมูของเราก็ กากหมูผสมกับกระเทียมเจียวของเราก็ได้ที่แล้วครับ เหลืองสวยแล้วก็ปิดไฟครับนี่เรียบร้อยครับสวยงาม หอมเลยครับเดี๋ยวเราก็จะตัก ใส่กล่องไว้เดี๋ยวก็จะ เอาไว้โรยหน้าครับนี่ เป็นยังไงล่ะครับ สวยงาม โอ้โห
งวดแล้ว
ครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ใส่ผง สำเร็จรูปก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
ไปก่อนครึ่งซองครึ่งครึ่งซอง
ใส่ไปกันเลยครับครึ่งซอง น้ำก็จะสวย อื้อหือหอมมาเลยครับ
ตามด้วย
ตามด้วยน้ำกระเทียมดองใส่ไปครับ หนึ่งทัพพีสองทัพพ
โอีเค
นี่แหละครับ ผงใส่ไปแล้วก็น้ำก็จะข้นเลยครับ หอมเลย เดี๋ยวเราก็จะเปิดไฟอ่อนๆแล้วก็
อ่าแล้วก็เติมผงอีกครั้งสุดท้าย เต็มหมดนี่เลย
โอเค
อืม ใส่
อ่ะโรยไปเลยครับทีเดียวไปเลยบึ้ม
หอมกุ้ยอืม
นี่แหละครับที่เด็ด ก็จะคนนิดหน่อย เราก็จะเคี่ยวไปเลยครับ
อืม
เรื่อย โอ้โห นี่ครับเดือดเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห พร้อมรับประทานแล้วครับโอเคครับปิดไฟได้ โอ้โห ดูสิครับน้ำซุปของเรา นี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยครับน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือครับ เสร็จแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกของเราครับนี่ วันนี้กำนันกินเป็นเส้นมาม่านะครับ นี่ครับให้เห็นเครื่องชัดๆก็จะมีตับ มีหมู แล้วก็มี กระดูกหมูครับ นี่ครับ มาเราไปกินกันเลยดีกว่าครับ เนี่ยครับหน้าตาก๋วยเตี๋ยวครับ หมูน้ำตกทำเองครับ วันนี้สองคนกับอาจารย์ออส จัดกัน ได้กินแล้ววันนี้กำนันใส่เป็นมาม่าครับ แล้วก็มี หมู หมูหมัก ตับ แล้วก็เป็นหมูตุ๋นด้วยครับ หมูตุ๋นวันนี้เราเป็นซี่โครงนะครับ สุดยอด ทำเองครับต้องอร่อยอยู่แล้วแน่นอนครับ เพราะวัตถุดิบเราเลือกดีๆทั้งนั้นนะครับ นี่ครับหมูเด้งๆ อื้อหือ หมักไว้นุ่มได้ที่เลยครับ นี่ครับ กระดูกหมูเรามาตุ๋นเป็นน้ำซุป ตุ๋นกำลังได้ที่เลยครับ อื้อหือ สุดยอด มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนี้ครับอยากกินอะไรต้องทำกินเองครับ แซ่บครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากติดตามเพจทาง Facebook ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันเลยครับ กำนันบรูไนเฮฮาบ้าบอ channel ครับ กำนันก็พยายามจะหาคลิป หรือวิธีการทำอาหารหรือว่าเมนูอะไรเด็ดๆมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้กำนันก็ เลือกสรรมาที่มาไอ้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสไตล์น้ำตกนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ลองทำกินดูนะครับสำหรับผงไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีขายที่บรรดานะครับร้านนกๆก็มีขายสนใจก็ติดต่อกันได้ครับ น้ำโอเคเลยทีเดียวครับ ก็ลองทำกินกันดูนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวกำนันไปก่อนครับ เดี๋ยวลาเลยครับตอนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ จัดการต่อ